งประสงค์งาน จากหลวงพี่สมภารเขียนสารลาดอกสังหนองคันสารใส่มาสั่งแฟน บัวไลเอ๋ยความหวังพี่ฝากไปเจ้าผัดใจเป็นไปหมด แม่ออกสาวเป็นคนคดมาเปลี่ยนใจไปมีสุม เห็นสิทรมานสู่มารศัตรูอยู่บ้านเก่า อกหลวงพี่มันสิเน่าแนงสิไปให้พ้น ไปทนแค้นอยู่ผู้เดียวเฮ้ย บัวไลเอ๋ยเจ้าผู้ใจดอกคดเรียวบ่ได้เกี่ยวความหลัง ก่อนเมฆไหลมาบังรักจึงพังดอกเพมา นางเอ๋ยนางของหัวใจเจ้า สาวบัวไลทุกสิ่งอย่าง พี่นี้เป็นหนทางแบกเอาความรักแค้นไปโยนถิ่มดอกใส่เหว นางเอ๋ยนางหากว่าชาติใหม่นั้นมีแน่บ่แปรผัน เฮาจะเป็นของกัน ชาติเมื่อลุนนกพายซอย นั่งน้ำตาเล่นย้อย เจ้าหัวพ้อยได้ผากถิ่น นั่งน้ำตาไหลรินเขียนจดหมายฝากให้สู่สารใจมาสั่งแฟน น้ำตาหยดดอกใสแปนแน่นอังทั้งคิด ลูกกำนันมาทำผิดคิดบ่ลืมกระซึมเจิม เต้าเอ้ยเต้าอดเอาเด้อใจเจ้า เขียใบเตยเคยหอมอ่อน อันความรักมาหลอกหลอน นอนกูดีดอกบ่ได้ ไปตายนา ให้สวงแหวนสวยผ้าเพ ลานา ลานา